พุทธประวัติ ตอนที่ 4.3 พระมหาปชาบดีโคตมีเถรีทูลลานิพพาน พระอานนท์พุทธอุปัฏฐาก หลังจากโปรดพระพุทธมารดา พระนางสิริมหามายาที่ดาวดึงส์สังกัสสนคร แล้วเสด็จกลับสู่เทวโลก พระพุทธองค์เสด็จไปกรุงสาวัตถี ประทับที่พระเชตวันวิหาร พระมหาปชาบดีโคตมีเถรี พร้อมด้วยภิกษุณี500องค์ เข้าเฝ้าฟังพระธรรมเทศนา ภิกษุณีทั้ง500องค์ ภายหลังก็ได้บรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยอภิญญา6ในเวลาต่อมาประมาณพรรษาที่12 ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่กรุงเวสาลี พระมหาปชาบดีโคตมี พร้อมทั้งเหล่าภิกษุณี500องค์ เข้ามาทูลลานิพพาน ซบเศียรลงแทบพระบาท ทูลว่า หม่อมฉันจักไม่ได้เห็นพระองค์อีก หากโทษใดๆของหม่อมฉันมีอยู่ ขอพระองค์ได้โปรดกรุณาอดโทษแก่หม่อมฉันด้วย พระมหาเถรีประกาศแก่หมู่สงฆ์แล้ว ไหว้พระราหุล พระอานนท์ และพระนันทะ แล้วตรัสว่า ลูกเอ๋ย พ่อจงรักษาพระพุทธศาสนาไว้ แม่เห็นพ่อครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วกลับไปยังสำนักภิกษุณีเพื่อนิพพาน ขอย้อนกล่าวถึง ตอนที่พระพุทธองค์เสด็จไปแสดงพระธรรมเทศนา โปรดพระพุทธมารดา พระนางสิริมหามายา ที่ดาวดึงส์สังกัสสนคร ตลอดพรรษา3 เดือน เมื่อจบพระธรรมเทศนา พระพุทธมารดาก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล พร้อมกับเหล่าเทวดามากมาย แล้วจึงได้เสด็จจากดาวดึงส์มาลงที่เมืองสังกัสสะ พระอานนท์พุทธอุปัฏฐาก พระอานนท์เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุโกธนะ ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าสุทโธทนะ ดังนั้นจึงเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระพุทธองค์ และเป็นสหชาติ คือเกิดวันเดียวกับพระพุทธองค์ ออกบวชพร้อมกับเหล่าเจ้าสักยะ7องค์ที่อนุปิยอัมพวัน พระอานนท์ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ในพรรษาที่20 พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งเป็นพุทธอุปัฏฐากประจำ ดูแลทุกอย่าง น้ำใช้ น้ำฉัน กวาดบริเวณและเดินตรวจรอบพระคันธกุฎีคืนละ4ครั้ง พระพุทธองค์สรรเสริญพระอานนท์ว่าเป็นอุปัฏฐากที่เลิศในพระพุทธศาสนา ด้วยความที่เป็นผู้มีสติปัญญารอบรู้ หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว4 เดือน มีการประชุมสงฆ์เพื่อทำสังคายนาพระธรรมวินัยเป็นครั้งแรกที่ปากถ้ำสัตบัญ ภูเขาเวภาระ กรุงราชคฤห์ คณะสงฆ์ได้เลือกให้พระอานนท์เป็นผู้นำวิสัชนา ชี้แจงในส่วนของพระสูตรและพระอภิธรรม ครั้งนั้น พระอานนท์คิดว่าเรายังไม่บรรลุอรหัตผล จึงพากเพียรเจริญกายคตาสติในคืนนั้น จนบรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยอภิญญา6และปฏิสัมภิทา4ในคืนก่อนสังคายนานั้นเอง สุดท้าย ขอนำชมพระคันธกุฎีของพระพุทธองค์กับพระอานนท์ที่แดนชมพูทวีปมาให้ชม
หลังนี้เป็นกุฏิพระอานนท์นะ นี่เรียกว่าอานันทกุฎีโยมพระคุณเจ้าทั้งหลาย หลังนี้เรียกกันว่าอานันทกุฎีนะ เมื่อใครจะเข้ามาเฝ้าพระสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องขออนุญาตพระโมคคัลลา อนุญาตพระสารีบุตรและขออนุญาตพระนนท์พนมมือขึ้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย เดินทางมาจากประเทศไทย ขอกราบอนุญาตพระอานนท์พุทธานุชา เข้าเฝ้าพระศาสดาณโอกาสนี้ ขอพระอานนท์พุทธานุชา ซึ่งเป็นเจ้าพระประธานของพระพุทธเจ้า ขอจงโปรดอนุญาต
โปรดอนุญาต
ด้วยเจ้าข้า
ด้วยเจ้าข้า
กล่าวว่า
อนุญาตแล้ว
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ